โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนอีกแป๊บนะใจเย็นๆทีนี้สมมุติว่าอันนี้จะเป็นคร่าวๆสิ่งที่เราจะทำวันนี้แต่อาจจะไม่ทั้งหมดนะครับจะหน้าตาของจิ๊กซอว์จะเป็นประมาณนี้เนาะที่เราจะต่อกัน นะครับ
ครูให้เข้ายังครับเนี่ย
ให้เข้ารอเลยเข้ารอเลยเพราะเดี๋ยวเพื่อนเรายังไม่มาด้วยนะครับเข้าแล้ว
เข้ายังไงอะครับ
เดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้เป็นหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
ทีนี้ลิงก์โปรแกรมจะอยู่ในโน้ตของกลุ่มไลน์วิชาวิทยาการคำนวณนะครับเห็นไหมที่อยู่ด้านบนขวามือจะมีรูปสัญลักษณ์เป็นคล้ายๆกระดาษอยู่เวลาเรากดเข้าไปจะมีลิงก์ที่ครูแปะไว้คาอยู่ตรงนี้เสมอนะครับ ทีนี้ตัวอย่างของสิ่งที่เราจะทำวันนี้นะครับให้มันขยับได้หน่อย ก็คือประมาณนี้มีการขยับท่าทางมีการพูดนะครับ คล้ายๆกับการเล่าเรื่องเราจะทำกันทีละนิดทีละนิดเรื่อยๆจนเป็นหนึ่งเรื่องราวประมาณนี้ก็คือวันนี้เราฝึกเขียนโค้ดให้ ตัวการ์ตูนเราหนึ่งตัว มีการขยับท่าทางและการพูดเนาะเห็นไหมเจ้ากลายเป็นกอบลินภาษาเจ้าน้อนแล้วก็ปิ้วใส่ปุ๊บกลายเป็นกอบลินนะครับแล้วก็นานี้ ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวครูจะไปที่หน้าเปล่าก่อนนะค่อยๆยังไม่ต้องทำตามนะครับเดี๋ยวดูก่อน สมมุติว่าตอนนี้
ผิดเรื่องผิดเรื่องใจเย็น
มีแมวอยู่ตัวหนึ่งนะครับครูต้องการให้ขยับไปข้างหน้าโดยผ่านปุ่มคำสั่ง ต้องกดธงเขียวก่อนทีนี้ทุกครั้งที่เราเริ่มเราจะต้องไปที่คำว่า event หรือสีเหลืองนะครับจำสีได้ไหมที่เราเคยทวนกัน ให้เราหยิบอันแรกมาก่อนยังไม่ต้องทำตามนะดูก่อนนะครับดูก่อนนะ
ได้ครับ
ให้เราหยิบสีเหลืองมาก่อนเสมอไว้ที่หน้าจอเราถ้าไม่มีสีเหลืองจะเริ่มการทำงานไม่ได้นะครับทีนี้ต่อมาเรื่องของการเคลื่อนไหวก็คือ motion หรือว่าสีน้ำเงินนะครับให้เลือกอันแรกก็คือ move 10 step หรือเคลื่อนที่10ช่องนะครับ ทีนี้เวลาเรากดที่ตรงธงสีเขียวหรือตรงนี้นะครับกดเข้าไปแมวจะขยับไปข้างหน้า10ช่องเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ทีนี้ การเดินแบบนี้ดูยังไม่ค่อยเป็น Animation เท่าไหร่ ทีนี้ มันจะมีในส่วนของมุมมองหรือ look นะครับมุมมองก็คือสีม่วง เอาไว้เปลี่ยนท่าทางและการพูดเนาะวันนี้ที่เราจะทำคือให้ตัวการ์ตูนลงขยับมาข้างหน้าประมาณ50ช่องโดยที่มีการเปลี่ยนแปลงของขาด้วยนะครับมันจะเป็น50ช่องประมาณนี้เนาะเดี๋ยวครูทำให้ดูก่อนนะครับทีนี้เราก็จะใช้คำสั่งเรื่องของ costume ด้วยนะครับให้มันเปลี่ยนท่าทางเนาะทุกครั้งที่มีการกดเห็นไหมแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากดสีเขียวมาแล้วมันไม่กลับเป็นท่าเดิมนั่นเป็นเพราะว่าจำเรื่องของ
ผิดแล้วครับ
if else ที่เราเรียนกันได้ไหมที่ว่าเราต่อเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรพวกนั้นอันเนี้ยเหมือนกันสตาร์ทถ้าเกิดว่ากดธงสีเขียวจะเดินไปข้างหน้า10ช่องและเปลี่ยนท่าเป็นท่าที่2ทีนี้โปรแกรมก็จะจบเท่านี้พอเราคลิกซ้ำมันก็จะเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าท่าถูกกำหนดไว้ท่าที่2ไม่มีการบังคับให้กลับไปท่าแรก ทีนี้เราต้องบังคับให้เขากลับไปท่าแรกด้วยนะครับ ทีนี้วางปุ๊บมันจะยังไม่กลับเป็นท่าเดิมเพราะว่า หน่วยไม่มีหน่วยกำหนดเวลาให้มันค้างอยู่ ฉะนั้นแล้วต้องมีเวลากำกับด้วยนะครับ ก็เลยจะต้องมีในเรื่องของการควบคุมเวลามาเกี่ยว ก็คือให้รอกี่วิก่อนถึงจะทำการเปลี่ยนท่าหรือค้างไว้ท่านี้จำนวนกี่วินาทีนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาไอ้ตัวนี้ใส่ไว้ข้างล่าง เหตุผลที่ยังไม่เปลี่ยนก็เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้กำหนดการโชว์ของท่าแรกอยู่ เราก็ต้องเอาไปใส่ไว้ด้วยนะครับ เห็นไหมทีนี้ก็จะมีและโชว์1วิแล้วมันก็จะไปต่อนะครับ เดี๋ยวนะ เห็นไหมพอกดตรงสีเขียวปุ๊บจะไปที่ท่าแรกโชว์1วิเดินไปข้างหน้าพร้อมกับเดินไปข้างหน้า10ช่อง ถ้า1วิรู้สึกมันนานไปเดี๋ยวครูจะปรับโดยเฉลี่ย Animation จะอยู่ที่เราเห็นเป็นเฟรมต่อเฟรมเวลาเล่นในเกมจะอยู่ที่
0.1
0.1 ถึง 0.3 วินาทีนะครับ ทีนี้พอเรากดปุ๊บมันจะเร็วแล้ว
ฮะ เออ
กดปุ๊บมันก็จะไปปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
0.1
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ที่ 0.1 ถึง 0.3 นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะชอบให้มันไปไวแค่ไหนนะครับ เป็นประมาณนี้ ทีนี้หยุดเท่านี้ก่อน เดี๋ยวครูอยากให้เราลองทำตามนี้ก่อน จะได้ไม่สับสนนะครับเดี๋ยวครูจะซูมให้ดูด้วย เดี๋ยวเราลองทำกันตามนี้ก่อนเนาะ วันนี้เราจะให้เอาเป็นแมวยังไม่ต้องสร้างตัวละครของตัวเองนะครับ ใช้เป็นตัวเริ่มต้นก่อน แล้วเดี๋ยวพอตัวเริ่มต้นถนัดเราค่อยไปสร้างตัวเฉพาะเนาะ ถึงตรงนี้มีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมหรือไม่ทันไหมครับ เดี๋ยวครูจะให้เราลองทำก่อนเนาะ
ผมอยากเปลี่ยนตัวละครผมไม่ค่อยชอบแมวอ่ะ
ใช้แมวก่อนเนาะใช้แมวก่อนจะได้เป็นในทิศทางเดียวกันก่อน พอเราเริ่มคล่องแล้วเราค่อยเปลี่ยนนะครับ เพราะเดี๋ยวบางตัวจะมีท่าที่มากกว่าแมวด้วย เดี๋ยวเราจะสับสน